สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ 8 ไร่ 2 งาน 20 ตารางวาครับ เป็นโฉนดนส4จ คุดแดงนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะฮะจะติดทางสาธารณะที่เป็นลูกรังนะทั้ง 3 ด้านนะครับ อย่างเช่นสีเหลืองที่ผมทำขึ้นมานี่นะฮะ แล้วก็รอบๆของที่ดินแปลงนี้นะครับ ส่วนมากก็จะประกอบอาชีพทำ เกษตรทำไร่ครับ ทำไร่แล้วก็มีที่เลี้ยงสัตว์นะฮะ แล้วก็จะมีพวก ปลูกต้นไม้ยืนต้น ต้นสัก สวนสัก อะไรประมาณนั้นนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะฮะยังไม่มีไฟฟ้ายังไม่มีน้ำประปาครับผม จะอยู่ใน ตำบล บ้านกลางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม ส่วนรอบๆของที่ดินแปลงนี้นะจะมีบ้านอยู่ 3-4 หลังนะฮะตามที่ผมชี้ เป็นเส้นสีแดงไว้นะครับผม นั่นนะฮะโดยรอบของที่แปลงนี้นะครับจะเห็นวิวภูเขา สวยงามมากครับผมเป็นที่โล่งๆฮะ นะครับดูตาม วิดีโอที่ผมถ่ายไว้นะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ห่างจากถนน ลาดยางครับสาย 2275 ประมาณ 1.2 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากหมู่บ้านก็ประมาณ 1 กิโลครับ ส่วนที่ว่าห่างจากอำเภอหล่มสักและอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นี่ 20 กิโลเมตรนะครับผม นะฮะกลุ่มบ้านคนที่ผมวงกลมไว้สีแดงนะฮะ นั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆของที่ดินแปลงนี้นะครับผม เชิญรับดูได้เลยนะครับ นี่นะฮะตรงที่เราเห็นหลังคาสีขาวๆนี่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นบ้านผู้ดูแลของสวนตรงข้ามของแปลงที่ดินแปลงนี้นะฮะ นั่นนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะฮะอยู่ ตำบล บ้านกลางครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เจ้าของต้องการขายไร่ละ 100,000 บาทนะฮะขายยกแปลงนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวผมบินดูรอบๆให้นะครับ นี่นะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะฮะจะเห็นวิวภูเขาทั้งสองด้านนะฮะมีฝั่งทางทิศตะวันตกกับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับผม นี่นะฮะ ที่ดินแปลงนี้ครับเหมาะสำหรับทำเป็นปลูกป่า หรือทำเป็นสวนผลไม้ ทำเป็นไร่ทำเกษตรได้ครับสามารถขุดสระได้ครับเจาะบ่อบาดาลก็ได้นะฮะ นี่นะครับทางด้านขวามือเนี่ยฮะเห็นขาวๆอยู่นะฮะจะมีบ้าน รู้สึกว่าเขาจะปลูกต้นยางนานะครับเป็นสวนเป็นแบบ ที่เยอะมากครับปลูกต้นยางนาทั้งหมดเลย กำลังสร้างบ้านใหม่ครับสองหลังนะตรงนั้นนะตรงที่วงกลมไว้นะครับผม ผมวนดูให้รอบๆครับ ก็เนี่ยจะเห็นวิวเขาสวยๆนะครับ นี่นะฮะ ก็ไม่ไกลจากบ้านคนมากครับ เหมาะสำหรับทำเป็นบ้านสวนได้ครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ไฟฟ้ายังไม่มีนะฮะ เขาใช้แผงโซลาร์เซลล์กันครับ บ้านแต่ละหลังจะมีแผงโซลาร์เซลล์กันอยู่ฮะ ใช้สูบน้ำขึ้นมาจากบ่อ จากน้ำบาดาลได้ครับ นี่นะฮะ วิวเขาสวยมากครับตรงนี้ฮะ นะครับ มีห่างจากถนนลาดยางสาย 2275 ครับ ที่วิ่งจากเพชรบูรณ์ไปหล่มสักได้ครับ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ประมาณตรงที่ผมชี้ไว้นะครับผม ตรงนั้นเลยฮะ แต่ก็ที่คือทางเข้ามาตรงที่นะครับ รถเก๋งเข้าได้ครับ ฝนตกก็ยังเข้าได้อยู่ฮะ คือทางดีแล้วครับ รอแค่การพัฒนาให้เป็นลูกรังที่เป็นคอนกรีตขึ้นนะครับ ประมาณนั้นฮะ นะฮะ เดี๋ยวผมวนไปเรื่อยๆนะครับผม ครับ ก็จะเห็นภูเขารอบๆครับ นี่นะ มันก็บ้านคนนะครับ หลังสีคาแดงซ้ายมือครับ นะฮะ ผมบินวนรอบๆครับผม ที่แปลงนี้เนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่เนินครับ เป็นที่เนินเขาเล็กๆครับ แล้วก็จะมีฝั่งซ้ายมือลงมาก็จะเป็นที่ราบลุ่มลงมานะฮะ ครับ เหมาะสำหรับทำพวก ปลูกป่า ทำไร่ ทำสวนผลไม้ ปลูกทุเรียน อะไรประมาณนั้นครับ ส่วนเรื่องของน้ำที่ใช้ในการเกษตรก็ขุดสระตรงเป็นที่ลุ่มครับ หรือจะ เจาะบ่อบาดาลครับผม แต่ว่าต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ใช้ แผงโซลาร์เซลล์ในการ ดึงน้ำขึ้นมาใช้ในการเกษตรนะครับผมรายละเอียดต่างๆนะครับ อยู่ใต้ของวิดีโอนี้นะครับผม คลิกดูได้เลยนะครับ หรือกดติดตามทาง Facebook ผมก็ได้นะครับ มีที่ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากครับผม